ทีนี้เราก็จะได้อ่า ภาพที่เป็นภาพขาวดำตัดมาอย่างนี้นะครับ เป็นอัลฟานะครับ ก็แล้วก็ภาพที่เรา render มาทีนี้เราจะเปลี่ยน background กด Ctrl A นะครับ ในภาพที่เป็นอัลฟา Ctrl C Copy ไว้ก่อนนะครับ แล้วไปภาพที่เรา render มาที่เป็นภาพที่ render เสร็จแล้วนะครับ แล้วไปที่ Channel นะครับ แล้วให้เรา new layer ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ new channel ขึ้นมาแล้วกด Ctrl V เข้าไปนะครับ ตอนนี้เราก็จะมี channel ที่เป็น ตัว mask up นะครับ จะเป็น mask ให้เราเรากดที่ อาร์ จี บี แล้วกลับไปที่ layer เวลาเราจะใช้งานนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วกด channel นะครับ กดไปที่ alpha นะครับ แล้วกด Control นะครับ กด Control ค้างไว้นะครับ ก็คือ <coughs> ให้ทำการกด Control แล้วคลิกนะครับที่ ที่ Channel นะครับ กด Control แล้วคลิกที่ Channel นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดกลับไปที่ อาร์ จี บี นะครับ แล้วกลับไปที่ Layer กด Ctrl C นะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V นะครับ ก็ Paste มา ทีนี้เราก็จะมี Layer นะครับ ที่เป็น Layer ภาพ ตัดจาก Background นะครับ โอเค อันนี้ก็เราถ้าเราอยากเปลี่ยนท้องฟ้านะครับ อยากเปลี่ยนบรรยากาศก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาจากที่หน้าเว็บไซต์แล้วก็ไปดูสมมุติว่าต้องการเปลี่ยนท้องฟ้าเป็นสีอื่นๆใน Photoshop ก็ลากมาใส่ นะครับ